สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ทุเรียนที่ปลูกไว้ หนึ่งอาทิตย์ครับ หลังจากผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ มาดูสภาพของทุเรียน ลักษณะใบนะครับที่ใบอ่อนๆตอนนั้น ตอนนี้ เริ่มจะกลางแล้วครับ เริ่มจะกลาง ดูสังเกตดูจากใบเขา คือถ้าถูกลมถูกอะไรตีมาตลอดเนี่ยใบพวกนี้จะช้ำหมด ปรากฏว่าเราปลูกแบบเนี้ย ใบอ่อนตอนนั้นมาใบอ่อนๆรีบๆพอมาถึงนี่อาทิตย์หนึ่งเริ่มจะกลางละ ก็ไปได้ดีครับนี่ ไปได้ดี เรื่องของแมลงกินใบไม่มี ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ยอดที่พุ่งอ่อนๆตอนนั้นนะครับนี่ คราวนี้มาดูโครงสร้างข้างล่าง อันนี้เปิดฟางออกนะครับเพราะว่ามันนั่น ดินข้างล่างเนี่ย เห็นไหมครับนี่ มันจะ กำติด กำแล้วติดเลย แต่ถ้าจับอย่างเงี้ย ซุยอย่างดีเลยครับนี่ ดีมากเลยเรื่องความซุยนี่ ดินร่วนร่วนมากแต่ว่ากำ ติด ปัญหาทุเรียนจะเดินไม่ได้ก็คือแบบเนี้ย กรนี้ จังหวะที่ปลูกนะครับ อันนี้คือต่ำละ อันนี้ก็ขอบถุงพอดี ก็ไม่ให้ไม่ให้ดิน ท่วมสูงมากเพราะว่าตุ้มเก่าค่อยๆให้เขา ขยายรากลงเอา สงสัยต้องไปหาอะไรมาผสม เพิ่มไม่ให้มันเป็นออกดินเหนียว ส่วนข้างบนเนี่ย อันนี้คือดินที่อยู่ในถุงนะครับที่ไม่เอาออก อันนี้แห้ง ข้างล่างเนี่ยถือว่าแฉะ ดินข้างล่างถุงเนี่ยถือว่าว่าแฉะออกดินเหนียวได้เลยมัน มันรู้สึกว่าจะ หนึบเกินแต่ข้างบนเนี่ย ข้างบนนี้โอเค ออกจะแห้งไปด้วยซ้ำไปครับข้างบนเนี่ย ต้องไปหา <coughs> หาใบไม้มาปิดหลังเพื่อรักษาความ ชื้น เพราะว่าส่วนส่วนล่างดินเหนียวส่วนบนเนี่ยดินปลูกทั่วไป ก็อันนี้รักษาความชื้นไว้ ไม่ให้ผิวแห้งแต่ข้างล่างเนี่ยต้องหาอะไรมาผสมเพื่อไม่ให้ดินเป็นดินดินเหนียว ก็ที่เหลือก็ปิดฟางกับคืนเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ผ่านอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งนี้ก็ดูดีครับ อาทิตย์ที่สองเขามาว่าอีกทีหนึ่ง นี่ ก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่ง ดินที่เนี่ยมันเป็น ดินดำล้วน ถ้าพูดถึงดินนี่นะครับ ดินแบบเนี้ย มันมันน่าจะเหมาะไปผสมพวก ผสมพวกทำเป็นดินปลูก ดินเพาะปลูกต้นไม้อะ ถ้าใส่แกบใส่ ขี้วัวปุ๋ยคอกสักหน่อยนึงเนี่ย แล้วก็อัดถุงนะครับทำทำดินปลูกผมว่าน่าจะดี ดูสภาพเนี่ยมัน มันร่วนเกินเอามือโกยโกย สองปีแล้วไม่เคยไถไม่เคยอะไร ดู ถ้าเป็นมะม่วงหรือเป็นอย่างอื่นเนี่ยผมว่าปลูกงามมากเลยพวกดินอย่างเงี้ย แต่ ปลูกทุเรียน กับตาลปัตรอีกแบบนึง ส่วน ฝั่งนู้น ฝั่งด้านนู้นเนี่ยผมทำ ทุเรียนอีกวิธีหนึ่งไว้ กำลังเทสอยู่ว่า ทำแล้วจะเป็นยังไง สักประมาณ เดือนหนึ่งสองเดือน เดี๋ยวผมจะไปดูอีกรอบว่าจะเป็นยังไงค่อยไปไปเปิดให้ดูว่าผลของทุเรียนเป็นยังไงมั่ง ดูสภาพอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ มองมองดูแล้วก็ ออกจะ เหมือนกับขาดน้ำลักษณะ ดูแล้วน้ำไม่พอดูดูลักษณะใบนะครับเพราะว่าเขาอยู่ ตอนนี้ บ่ายสามจะเข้าสี่โมงเย็น อาการก็จะเหี่ยวๆกับเรื่องของแสงแดด แล้วก็ช่วงบ่ายก็ลักษณะจะขาดน้ำก็คือปกติทั่วไป ก็พูดตามหลักนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย บ่ายๆขาดน้ำ <coughs> ลองมาดูข้างล่างกัน ข้างล่างก็ เปียก ส่วนในถุง ในถุงออก ในถุงนี่จะออก เปียกนิดๆไม่ถึงว่าเปียกมาก เปียกนิดๆแต่ว่าในถุงนี่ผมว่า ให้ดีหาอะไรมาปิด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 เพื่อไม่ให้การระเหยน้ำดีกว่าตรงเนี้ยเพราะว่าจากนี่มาถึงเนี่ยผมถือว่าดีเลยแต่ไอ้ตรงเนี้ย ผมต้องหาวิธีแก้ แต่ว่า ปลูกปลูกไม่ลึกครับถ้าปลูกลึกผมว่าคงคงอีแบบนึงอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็ถึงขอบแล้ว เอ่อสาเหตุวิธีนี้ผมจำลองมาจากบ้าน เพราะว่าผมพอปลูกที่บ้านแล้วมันงาม ปลูกที่บ้านแล้วมันงามคราวนี้ก็เอามาจำลองใช้กับ ดินที่นี่มันเป็นดิน ร่วน ปนดินเหนียว เสร็จแล้วพื้นที่แถวเนี้ยเวลาฝนตกเนี่ย เรียกว่าน้ำจะไหลผ่าน การปลูกทุเรียนที่เนี่ยจะต่างกับดินแดงมากเลย ดินแดงทำง่ายครับ เพราะว่าปลูกเนี่ยเรื่องปัญหาไอ้พวกรากเน่าหรือไม่ค่อยเดินเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าดินที่เนี่ยมันเป็นดินดำร่วน น้ำไหลผ่าน เสร็จแล้ว ความร่วนซุยนี่ร่วนมากเลย ตามหลักมันน่าจะงามนะครับ แต่ปรากฏว่าทุเรียนไม่งาม อันนี้คือ ของของเก่านะครับ ของเก่าสมัยแต่แต่ก่อนสองปีที่แล้วเนี่ย ปีกว่าๆเกือบสองปีนะครับ แต่ก่อนผมจะปลูกเสมอหลังเลย เสมอหลังเลย ดินตรงเนี้ยทำเป็นเนินนิดนึงแล้วก็ปลูกเสมอหลัง ครั้งที่สองมา ผมมาปลูกอยู่ครึ่งถุง พอปลูกครึ่งถุงนี่ครั้งที่สามนะครับ นี่ผมปลูกลอยแล้วครับบัดทีเนี้ย ลอย เอาแบบลอยแล้ว เพราะว่าปลูกครั้งที่หนึ่งเนี่ย เหลือต้นเดียวกำลังจะตายหมดแล้วมั้งครับ อีกต้นหนึ่งก็รอแร่เหมือนกัน ปลูกมิดเสมอเนี่ย ไม่เหลือเลย ปลูกครั้งที่สอง เอาครึ่งถุงนะครับ ปลูกครั้งที่สองครึ่งถุงนี่ ผมเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ประมาณสิบกว่าต้น สิบห้าต้นนึงไงอ่ะ ปลูกครั้งที่สองเนี่ยจะเหลืออยู่ ปลูกครึ่งถุงเหลืออยู่ประมาณสิบห้าต้น นี่ปลูกครั้งที่สาม เนี่ยเดี๋ยวทยอยไล่ๆไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่ไม่ลงเอาเยอะทีเดียว เพราะว่าคือหนึ่งเราปลูกไปแล้วก็ต้องหาสาเหตุด้วย ปลูกไปแล้วก็ดูวิธีปลูกไปวิเคราะห์ เพราะดินที่นี่แปลก มันไม่เหมือนดินแดงแถวปากช่อง อันนี้ผมอยู่เขต ซับสนุน มวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ค่อนข้าง ค่อนข้างเอาเรื่องครับดินเนี่ย ระยะทางจากปากช่องมาถึงนี่ก็สี่สิบเก้ากิโลไปกลับก็ร่วมร้อยโล พื้นที่ไกลครับ แต่ก็ ความใจรักของทุเรียน ต้อง ต้องหาวิธีกับ ไอ้ทุเรียนชุดนี้ ชุดที่เหลือผมก็ ขุด ขุดทำเนินไว้รอครับ ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอ เสร็จแล้วก็ จาก นั้นด้วยเราก็ต้องสังเกตไอ้พวกนี้ด้วย ขุดรอไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยไปทยอยขนมาไล่ไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า ปลูกไปด้วยก็ต้องหาความรู้ไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วย ทำยังไงดินร่วนปนดินเหนียวเราถึงจะปลูกทุเรียนได้ เพราะ เอามาสองรอบรอบแรกเกือบหมด รอบสองเหลือครึ่ง รอบที่สามเนี่ย จะเป็นยังไง ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือปลูกแบบตั้งละ ก็ถือว่า มันดูยากเพราะว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยคือความงามอย่างเงี้ยก็โอเค แต่ผ่านไปสัก เดือนหนึ่งสองเดือนจะเป็นยังไงต่อค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องแต่ถ้าเป็นดินแดงเนี่ยโอเคเลยครับเนี่ย ทำได้แน่นอนแต่อันนี้มันเป็นดินดำร่วน ต้องแก้เยอะ ขอบคุณครับที่รับชม